สวัสดีครับ จาก Channel Easy to Do นะครับทำให้มันง่าย วันนี้เราพามาชมการตัดคลิปอย่างง่ายๆนะครับ ด้วย Kinemaster ภายใน 3 นาที หลังจากที่เราเปิดแอป Kinemaster แล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับเลือกโครงการ 16:9 เลือก Media นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกคลิปที่เราต้องการนะครับ เอาลงเข้ามาในโครงการ และเราก็เลือกช่วงที่เราต้องการนะครับ แยกคลิปออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนทางซ้ายและส่วนทางขวา เราสามารถที่จะลบคลิปทางซ้ายและคลิปทางขวาได้นะครับ ตอนนี้เราไปกำหนดจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อจะแยกคลิปให้เป็น2ส่วนเหมือนครั้งแรกนะครับ โดยจุดที่เราแยกนะครับ เป็นจุดที่เราสามารถที่จะตัดต่อและลบช่วงบางช่วงที่เกิดข้อผิดพลาดจากการอัดวิดีโอได้นะครับ ตอนนี้เรามีการเลือกจุดทั้งหมด 4 จุดนะครับ และเรากำลังจะลองลบจุดที่ 3 ออกครับ เลือกจุดที่ 3 นะครับ ลบคลิปโดยกดที่ถังขยะครับ และต่อมานะครับ เราจะเพิ่มตัวอักษรนะครับ โดยกดที่ layer ตัวอักษร เพื่อเพิ่มหัวข้อนะครับ หรือข้อความที่เราต้องการครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์นะครับ โดยเข้าไปเปลี่ยนฟอนต์ในรูปแบบที่เรากำหนด และสามารถที่จะเพิ่มขอบปรับสีนะครับ ด้วยเมนูนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะเพิ่มลายสติกเกอร์นะครับกำหนดรูปแบบนะครับ ของสติกเกอร์ที่เราเลือกนะครับ ปัจจุบันนี้ผมจะลองเลือกให้เป็นรูปแบบลอยไปลอยมานะครับ และต่อมานะครับเราจะแทรกรูปภาพซึ่งเป็นรูปภาพไฟล์นิ่งนะครับ สามารถกำหนดเลือกโดยการลากด้วยนิ้วนะครับ ไปจุดที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ไฟล์เสียงที่เราเลือกนะครับ ปรับไฟล์เสียงและตัวอักษรให้เท่ากับความยาวคลิป และกำหนดให้เสียงดนตรีนะครับ เบาลงนะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียงเราชัดขึ้น เพิ่ม transition นะครับ หรือการสลับหน้านะครับ ให้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเลือกรูปแบบที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะครับ กด Export ด้านขวาบนครับ เลือกคุณภาพของวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ในคลิปนี้ผมเลือกที่ 720p frame rate ที่ 24 ครับ